อันนี้ก็คือชื่อคาเฟ่ว่า Tavy's Home นะคะ อยู่ใกล้ bts บางจากนะคะ ใครที่มีรถส่วนตัวก็สามารถเอามาจอดได้ค่ะ เพราะว่ามีพื้นที่จอดรถเยอะอยู่พอสมควร แล้วก็ถ้าใครไม่มีรถส่วนตัวนะคะ ก็สามารถนั่ง bts ลงบางจากได้เลยนะคะ แล้วก็ต่อวินค่ะ ก็ที่เนี่ยเป็นแบบ pet friendly นะคะทุกคน ใครที่แบบมีน้องสัตว์น้องหมาน้องแมวก็เอามาได้ค่ะ แต่ว่าจะให้อยู่แค่บริเวณที่ชั้น1นะคะ ชั้น2เขาจะไม่ให้เอาขึ้นไปค่ะ อันนี้บีมสั่งเป็นชาไทยนะคะ หวานปกติ แต่คือบีมรู้สึกว่ามันก็หวานอยู่ เพราะว่าปกติบีมอะเป็นคนกินหวานใช่ไหม แต่พอมากินที่เนี่ยมันหวาน ถ้าใครแบบไม่ชอบกินหวานมากก็สั่งแบบ 50% เอานะคะทุกคน ก็ตอนนี้มีน้องหมาแบบตัวใหญ่เยอะมาก เดี๋ยวเราจะซูมให้ดูนะคะ เบคอน เหมือนถั่วเลยอะเบคอนอะ อืม หมูชิ้นโต เหมือนอันนี้เลย หมูที่
หมูกรอบ
เย็บอะ
ไม่ลองกินบ้างเลย ที่ไหนวะ
ใช่เผ็ด
คิดว่าคือซอสมะเขือเทศ
เห็นเขาเขียนว่า spicy ระดับ3
ให้เยอะมากนะเนี่ย
แล้วก็แบบ ครึ่งหนึ่ง
135 บาท
กิน มันน้อยละ
ทุกคนอันนี้ราคาแค่135 บาทเอง ถูกมาก
อืม มีน้องหมา เนี่ยเป็นไหม
อันนี้มันคือเห็นไหมอันนี้คือไม่ได้ใส่อะไรเลยด้วย
อะไร
ไม่มีอะไรอยู่ในนี้เลย
เฮ้ยตอนแรกเราสีแดงมาแต่ขี้เกียจละกูต้องขนกระเป๋าอ่ะดิกูก็เลยไม่เอามา
กูก็เลยต้องเอาถุงมา
เราไม่ตกบันได เฮ้ยแสงไงนะ น้องหมาหายไปหมดแล้วอะ แดดฉ่ำปะ เฮ้ยตรงนี้สวยนะ ตรงเนี้ย ทำไมมันเตี้ยๆ
ทำไมมันดูเตี้ย
เออ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนที่ให้น้องหมาน้องแมวมาได้นะคะ คือสวนใหญ่มาก แต่แดดก็คือร้อนเวอร์ ชิว มันจะมีมุมข้างในตรงนี้ด้วย มุมเล็กๆที่แบบ มานั่งได้สำหรับใครที่แบบ อยากมานั่งนะคะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เธอ มีสระว่ายน้ำเล็กน้อย บ่อน้ำ แล้วก็จะมีบ้านเล็กๆอย่างนี้ หมดแล้ว อ๋อ ตอนนี้คือร้อนมาก
ตอนนี้คือไม่ไหวแล้ว
ร้อนแบบน่าจะ40กว่าองศา หายใจไม่ออกอ่ะ เพราะว่ามันร้อนมาก อุ้ยตรงนี้คือเหมือนบ้าน
ใช่ใช่
เป็นไงบ้าง ร้อนปะ
มากที่สุดในโลก
กูต้องทำตัว
มึงกูว่าใส่ส้นสูงให้สูงเหรอ
พูดไม่ได้ละร้อน กูอยากอาบน้ำ น่ารัก น้องน่ารักมาก